สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สบายดีกันสุภูสุคนบอพี่น้อง วันนี้ก็ในคลิปนี้ตอนเย็นนะคะ ก็พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นะคะ ณ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศา ก็เย็นนะคะ คือฝนตกเนาะ ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ตอนกลางคืนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่ติดลบนะคะวันนี้เกดก็ออกมาเดินช่วงเย็นพานิกกี้เดินรอบบ้านแล้วก็เลยพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรอบบ้านนิดหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เขาเปลี่ยนเวลานะคะ คือในช่วงฤดูใบไม้ผลินี่เขาจะปรับเวลาให้เร็วขึ้นชั่วโมงหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกว่า Daylight Saving Time นะคะ เพื่อที่จะให้ farmer นะคะ ชาวไร่ทั้งหลายเนี่ยมีเวลาในการทำไร่ทำสวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และทีนี้พอในฤดูหนาวนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาปรับเวลาให้กลับมาเท่าเดิมนะคะ และเวลาก็จะห่างจากประเทศไทย สิบสอง ชั่วโมงนะคะในช่วงซัมเมอร์นี่ห่างจากประเทศไทยก็คือช้ากว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ตอนนี้เขาปรับเวลาลงมาเท่าเดิมก็จะช้ากว่าไทย สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คือในอเมริกาก็คือประเทศใหญ่เนาะ มี ห้าสิบ รัฐทั้งหมด มีอยู่ สอง รัฐนะคะ ที่เขาไม่ได้ปรับเวลาเลย เขาจะใช้เวลา ตามเวลาของเขานะคะ ไม่ได้ปรับเวลาเหมือนอย่างรัฐอื่นๆนะคะ ก็คือรัฐอาริโซนาแล้วก็รัฐฮาวายนะคะ คือทางฝั่งทางอาริโซนาเขาอยู่ทางตะวันตกเนาะ ทางนู้นเขามีแสงตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับเวลาเหมือนทางรัฐอื่นๆนะคะ และอเมริกานี่ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ ช่วงเวลานะคะ อย่างที่เกดเคยได้บอกเพื่อนๆไปในหลายๆคลิปเนาะ บางท่านก็คงจะจำได้ค่ะ ที่เกดอยู่นี่เกดอยู่ทางภาคตะวันออกก็จะเป็นช่วงเวลาของ Eastern Time นะคะ ทางถัดลงไปตอนกลางก็จะเรียกว่า Central Time ถัดลงไปอีกก็จะเรียกว่า Mountain Time แล้วก็ทางภาคตะวันตกสุดเลยเขาก็จะเรียกว่า Pacific Time นะคะ แต่ละช่วงเวลานี้ก็จะห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่แหละค่ะเวลาของที่นี่นะคะ ก็นี่แหละค่ะเกดก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศรอบๆบ้านนิดหน่อยนะคะไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระเทียมที่เกดปลูกนะคะเพื่อนๆ ที่ปลูกให้ชมกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เห็นได้ว่าเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆ คือสภาพอากาศค่อนข้าง อุ่นนะคะ ถือว่าไม่หนาวมากนะคะนี่ ปกติแล้วในเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนนี่จะหนาวแบบหนาวจัดเลยนะคะ แต่นี่ถือว่าแบบสภาพอากาศอุ่น กระเทียมก็เลยเติบโตได้ดีนะคะ นี่ กระเทียมนี่คือสามารถทนหนาวได้นะคะเพื่อนๆก็จะไปเก็บเกี่ยวอีกทีก็คือปีหน้านะคะ นี่ เห็นไหมเขาติเกิดมาทุกแปลงเลยนะคะ เกิดทุกแปลงค่ะเพื่อนๆ ที่เกดปลูกห้าแปลงนะ เกิดทุกแปลงเลยนะ แทบจะแทบจะบอกได้ว่าเอ่อเกิด ทุกกลีบที่เกดปลูกเลยนะเพื่อนๆ ทุกกลีบเลยนี่นะคะ ก็กำลังแตกออกมา เป็นอะไรที่ <laughs> คือปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ปลูกกระเทียมในฤดูหนาวนะคะ ก็จะปลูกในช่วง เอ่อเดือน ก่อนที่มันจะหนาวมากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้เอ่อเติบโตได้นะคะ และทีนี้เวลาที่หิมะลงนะคะ เวลาที่หนาวมากๆเนี่ยเขาก็จะทนได้นะคะ นี่ เกิดทุกกลีบเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เกิดทุกกลีบเลย วันนี้คือฝนตกนะคะ ก็มีน้ำขัง ฝนตกค่อนข้างแรงนะคะวันนี้ นิกกี้ นิกกี้ what are you doing แกฮะ พระอาทิตย์ตกดิน ช่วงนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินเร็วนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้คือดอกมัมนะคะเพื่อนๆ ดอกมัมนี่คือเขาเกิดมาเองทุกปีที่เก็บปลูกหลายปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะเกิดมาเองของเขาทุกปีนะคะ ดอกมัมนี่คือแบบเกดชอบมากค่ะ คือสวยนะคะ สวยมากเวลาที่เขาเติบโตเต็มที่นะคะ แล้วก็บานสะพรั่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ คือสวยนะคะ <laughs> สีสันสวยงามมากค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกระหล่ำนะคะ ที่ว่าเขาเป็นดอกนะคะ เพื่อนๆเป็นเหมือนดอกไม้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็เป็นสี มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ นี่สีขาว คือเกดก็ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาเขาเท่าไหร่นะคะ ก็มีแต่แมลงกินนะคะ นี่เห็นไหมจะมีหนอนกินอยู่เนี่ย เห็นไหมก็ปล่อยเขาตามสภาพนะคะ แต่เขาก็ยังเติบโตให้ได้เชยชมนะคะ สีสันก็สวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ